ต่อมานะคะเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ในหัวข้อย่อยที่ สาม นะคะ โอนปิดภาษีซื้อ ภาษีขาย ดูตัวเลขจากรายงานภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ กลับมาที่โปรแกรมนะคะ ให้คลิกที่รายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักณที่จ่ายนะคะ ในในหัวข้อรายงานภาษีขายนะคะ ให้ดับเบิลคลิกที่รายงานภาษีขาย รวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเมนูโค้ด พี แวต Sale หนึ่ง นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนนะคะ ตรงตั้งแต่เดือนนะคะ เป็นเดือนที่ ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ค่ะ ถึง ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด เช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดโอเคด้านล่างเลยค่ะ เพื่อทำการปริ้นนะคะ ค่ะ โปรแกรมจะให้เราติ๊กนะคะ ว่าจะปริ้นออกทางไหนนะคะ ให้ติ๊กทางหน้าจอนะคะ แล้วกดปริ้นได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมนะคะ จะปริ้นรายงานภาษีขายนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามีอยู่สี่รายการนะคะ รายการแรกวันที่ สองทับหนึ่งทับห้าแปด นะคะ เป็นรายงานรายงานขายเชื่อนะคะ ของบริษัทหนุ่มสาวทัวร์จำกัด มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นวันที่ สี่ทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ เป็นรายการขายสดนะคะของ พี เอส อู่ซ่อมรถค่ะ มูลค่า สองพัน บาทนะคะ รายการที่สามค่ะ ของวันที่ สิบสี่ทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ เป็นรายการขายเชื่อนะคะ บริษัท คาริน่าเทรดดิ้ง จำกัดค่ะ มูลค่าสินค้านะคะ มูลค่านะคะ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ เอ่อ รายการสุดท้ายนะคะ ของวันที่ ยี่สิบทับหนึ่งทับห้าแปด นะคะ เป็นรายการลดหนี้นะคะ ของบริษัท คาริน่าเทรดดิ้ง จำกัดค่ะ เราจะลดหนี้ออกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือภาษีขายนะคะ ของแต่ละรายการนะคะ รายการแรกภาษีขาย เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ รายการที่สองภาษีขาย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ รายการที่สามภาษีขาย เก้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ รายการที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นใบลดหนี้นะคะ เราก็จะทำการลดภาษีขายด้วยค่ะ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ แล้วเราก็จะเห็นนะคะ ยอดสรุปภาษีขาย หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะคะ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ทำการกด เอฟ สิบ หรือว่า Escape ออกนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วกด cancel นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาที่หัวข้อรายงานภาษีซื้อนะคะ ให้ดับเบิลคลิกที่รายงานภาษีซื้อ รวมยื่นเพิ่มเติมค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงตั้งแต่วันที่นะคะ เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ค่ะ ถึงนะคะ เปลี่ยนเป็น สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด Print หรือโอเคนะคะ ทางด้านทางด้านล่างได้เลยค่ะ คลิกที่จอภาพนะคะ แล้วสั่งปริ้นได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือรายงานภาษีซื้อนะคะ จะเห็นว่ามีอยู่ หก รายการนะคะ มีของวันที่ เก้า สิบสาม สิบแปด และวันที่ ยี่สิบแปด สาม รายการนะคะ นั่นคือที่เรา จ่ายค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์ และค่าไฟฟ้านะคะ เราจะเห็นว่าจำนวนภาษีซื้อนะคะ มีอยู่ สามพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ จะเห็นได้ว่าภาษีซื้อนั้นมากกว่าภาษีขายนะคะ เราจะทำการขอคืนภาษีในเดือนถัดไปในเดือนถัดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการบันทึกบัญชีค่ะ ให้กด เอฟ สิบ หรือ Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาบันทึกบัญชีนะคะ ให้กดที่ให้คลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่ม Workflow ค่ะ คลิกรายลงรายวันนะคะ หรือ Voucher ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกที่สมุดรายวัน จี เจ หรือว่าสมุดรายวันทั่วไปนะคะ คลิกโอเคค่ะ ค่ะ เราจะทำการเพิ่มนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีนะคะ จะเปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ รายละเอียดนะคะ เราจะพิมพ์ว่าโอนปิดภาษีซื้อภาษีขาย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาที่คอลัมน์ชื่อบัญชีนะคะ ให้เราพิมพ์ว่าภาษี เราจะเดบิตภาษี เราจะเดบิตภาษีขายก่อนนะคะ ค่ะ พิมพ์ไปเลยค่ะ ภาษีขายค่ะ จะได้รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ จำนวนนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลำดับที่สองนะคะ จะเป็นลูกหนี้สรรพากรนะคะ ให้คีย์ลูกหนี้ เรา enter ได้เลยค่ะ แล้วเราก็คลิกที่ลูกหนี้สรรพากรนะคะ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สาม นะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ ค่ะ เราจะยังไม่ใส่จำนวนเงินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะลำดับที่สามนะคะ เราจะพิมพ์คำว่าภาษีซื้อนะคะ ค่ะ ภาษีซื้อจะอยู่ในทางด้านเครดิตนะคะ สามพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในลำดับที่สองนะคะ ให้เราคลิกนะคะ เรากดที่ เอฟ สอง เพื่อปรับสมดุลให้ฝั่งเดบิตและเครดิตเท่ากันนะคะ ค่ะ พอเรากดแล้วนะคะ โปรแกรมจะลงบัญชีในลำดับที่สองให้คือลูกหนี้สรรพากรด้านเดบิต หนึ่งพันสามร้อยสอง บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ ทั้งด้านเครดิตและเครดิตและเดบิตนะคะ ก็จะเท่ากันแล้วนะคะ สามพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำการกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะคะ ให้เรากด yes ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราไม่มีการคีย์ข้อมูลเพิ่มอีกนะคะ ให้กด escape ออกค่ะ กด yes ค่ะ ค่ะ ในวันสมุดบันทึกรายวันทั่วไปนะคะ เราก็จะมีรายการเพิ่มมาอีกหนึ่งรายการนะคะ คือโอนปิดภาษีซื้อภาษีขายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการบันทึกบัญชี การบันทึกรายการค้านะคะ ของหัวข้อย่อยที่สามนะคะ ของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ